สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่พี่ FC ทุกๆคนนะครับผมกับสวัสดีนะครับผมมาพบกับเบาหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยนะครับ สูตรเม็ดเดียวนะครับผมมัดรวม4นอยนะครับผมเมื่อวานนี้ต้องขอโทษขออภัยพี่พี่ FC ทุกๆคนนะครับเนาะแนวทางเมื่อวานนี้หลุดนะครับผมให้เด่น0เด่น1นะครับสูตรนี้มาในเด่นนอย VIP นะครับในโค้งสุดท้ายนะครับ08เนาะนะครับส่วนเด่น 1 วิ่งรุ่นที่ 1 นี้หลุดไปนะครับต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะหลังจากวันก่อนก็เข้ามาบนล่างในนอย VIP วันนี้หลุดนะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับวันนี้ ตัวเด่นวันนี้นะครับ ผมให้เด่นไปที่ 6 นะครับแล้วก็ 9 นะครับผม สายวิ่งสายลูดนะครับ สายวิ่งสายลูดให้ไปที่ 9 นะครับ เด่น 6 เด่น 9 วิ่งลูดที่ 9 9 ก็จะมี 90 91 92 93 94 95 96 97 98 แล้วก็ 99 นะครับผมส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยผมจะให้ไปที่เด่น 4 นะครับ ก็จะเป็น 4 9 8 นะครับ แล้วก็ 4 9 5 นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะนะครับ ส่วนที่จะเน้นให้นะครับสลับในสูตรเม็ดเดียววันนี้ ก็จะเป็นในนอยพิเศษนะครับ ในนอยพิเศษ แล้วก็ VIP นะครับ อันนี้คือเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ส่วนจับคู่นะครับ ส่วนจับคู่ วันนี้ตัวเด่นนะครับที่ ชื่นชอบนะครับ เมื่อวานนี้ออก 95 นะครับ 95 นี้ก็ไม่แน่เนาะ 95 97 94 94 แล้วก็ 92 นะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าชื่นชอบใจตรงกันก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับก็ไม่ว่ากันนะครับผมแนวทางก็มีหลุดมีเข้านะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับขอให้มีโชคลาภในแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่2นะครับเนาะเดือน2วันที่2เดือน1 2565นะครับผมสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวมัดรวม4นอยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ